การถอนเงินฝากและการกู้สามัญ ATM ผ่านระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชน KMA กรุงศรีโมบายแอป ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่แอปพลิเคชัน KMA กดเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสพิน 6 หลัก หน้าจอจะแสดงเมนูทั้งหมดของ KMA Mobile App ให้ท่านเลือกเมนูทั้งหมด เลือกเมนูของสหกรณ์ออมทรัพย์ หน้าจอจะแสดงเมนูของสหกรณ์ หากท่านต้องการกู้สามัญ ATM ให้ท่านกดปุ่มขอกู้เงินสหกรณ์ หรือหากท่านต้องการถอนเงินฝากสหกรณ์ ให้กดปุ่มถอนเงินสหกรณ์ ระบุจำนวนเงินที่ท่านต้องการถอนเงินฝากสหกรณ์ หรือกู้เงินสามัญ ATM หน้าจอจะแสดงยอดเงินที่เราต้องการถอน หรือกู้สามัญ ATM หน้าจอจะแสดงยืนยันรายการ ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย ซึ่งหน้าจอนี้จะมีการแจ้งค่าธรรมเนียมในการทำรายการ ครั้งละ 10 บาท หากท่านตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดรหัสพินอีกครั้ง เพื่อยืนยันการทำรายการ กรณีที่ท่านถอนเงินฝากสหกรณ์ หน้าจอจะแสดงถอนเงินฝากสหกรณ์สำเร็จ สำหรับท่านที่ทำรายการกู้สามัญ ATM หน้าจอจะแสดงขอกู้เงินสหกรณ์สำเร็จ เพียงเท่านี้เงินก็จะโอนเข้าไปในบัญชีธนาคารกรุงศรีของท่านค่ะ แต่หากท่านต้องการทำรายการเป็นเงินสด สามารถทำรายการณตู้ ATM ของธนาคารกรุงศรีทุกสาขาค่ะ หลังจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงรายจำกัดค่ะ